เอาล่ะสิครับคุณผู้ชมครับ ก็เรียกได้ว่าประกาศออกมาอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ 14 สาววอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ชุดสู้ศึกซีเกม 2025 ครับบอกได้เลยงานนี้มีสะเทือนครับ เป็นไงบ้างคะ เพราะว่าขนาดเวียดนามยังตะลึงหลังได้เห็นรายชื่อชุดดังกล่าวเกิดอะไรขึ้นครับ มาติดตามกันครับ เข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ ล่าสุดเนี่ยทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราที่กำลังอยู่ในช่วงเก็บตัวเพื่อจะลุยศึกซีเกม 2025 ก็ได้มีการประกาศ 14 สาวไทย ที่จะลงไล่ล่าแชมป์เหรียญทองในประเทศไทยครั้งนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาดูรายชื่อกันเลยครับคุณผู้ชมว่า 14 สาวไทยมีใครกันบ้างนะครับ เริ่มที่ตำแหน่งเซตกันก่อนเลยครับนำทีมโดย ชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ครับจากสโมสรออร์แลนโดวาคีใน ลีกสหรัฐอเมริกาปัจจุบันอายุ 32 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตร ขณะที่ นุกนิก ณัฐนิชาใจแสนปัจจุบันอายุ 26 ปีส่วนสูง 172 เซนติเมตร นะครับ ครั้งนี้เรียกเซตเตอร์มา 2 คนนะ ขยับมาดูในตำแหน่งสุดฮือฮาครับ นั่นก็คือ บีหลัง ครับ คราวนี้เรียกบีหลังอาชีพเข้ามาคนเดียวแต่ว่าเอาอยู่ก็คือ บีม พิมพิชยากกกลำจากสโมสรนองซี่ในลีกฝรั่งเศสปัจจุบันอายุ 26 ปีครับ ส่วนสูง 180 เซนติเมตร ขยับมาที่ในตำแหน่งบล็อกกันบ้างครับไล่เรียงตั้งแต่ ทัดดาว นึกแจ้งจากสโมสรพีฟยูบลูแคทส์ในวีลีกหญิงของญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ 31 ปีส่วนสูง 186 เซนติเมตรต่อกันที่ หัตถยา บำรุงสุขครับจากสโมสรฮิตาชิมิสุปริงปัจจุบันอายุ 31 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตร ขยับมาที่น้อง ไก่ วิมลรัตน์พันธ์ครับจากสโมสรอารามารมาตัดนะครับใน AVC ลีกหญิงของญี่ปุ่น เหมือนกันอายุ 23 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตร และกัญญารัตน์ขุนเมืองครับจากสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทคปัจจุบันอายุ 22 ปีส่วนสูง 185 เซนติเมตร ขณะที่หัวเสาครับรวบรวมมาเต็มอัตราศึกเลยครับไล่เรียงตั้งแต่กัปตันทีม บูม ชัชชุออนมกศรีจากสโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิในลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ 25 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรตามมาด้วย เพียว อัชราพรคงยศจากสโมสรอารามารมาตัดในลีกญี่ปุ่น ปัจจุบันอายุ 29 ปีส่วนสูง 180 เซนติเมตรต่อกันที่ ออมสิน สนิสารัตนวิสูตรจากสโมสรเดนิสลีในลีกรองของตุรกีปัจจุบันอายุ 27 ปีส่วนสูง 178 เซนติเมตร ขณะที่ทางด้านของ กติกา แก้วพินครับปัจจุบันอายุ 30 ปีส่วนสูง 171 เซนติเมตรและน้อง เฟิร์น วริศราศรีทะเลิศครับจากสโมสรสุพรีมทิพย์ชลบุรีอีเทคปัจจุบันอายุ 19 ปีส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับ ก็เรียกได้ว่าในตำแหน่งหัวเสานี่ถือว่าจัดหนักมากๆเลยทีเดียวนะครับ มาปิดท้ายที่ตำแหน่งลิเบโร่กันหน่อยนะครับก็เปิดตัวด้วยตำแหน่งตัวเก่าอย่าง ปินุชแป้นน้อยนะครับจากสโมสร LVB แอตแลนตานะครับในลีกของสหรัฐอเมริกาครับปัจจุบันอายุ 35 ปีส่วนสูง 171 เซนติเมตรและคนสุดท้ายครับคือ กัญญรัตน์คำวงครับดาวรุ่งอนาคตไกลอายุ 19 ปีส่วนสูง 168 เซนติเมตร 14 รายชื่อดังกล่าวเนี่ยเราต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่ากลายเป็นรายชื่อสุดฮือฮาเลยนะครับเพราะว่าในบรรดาทีมคู่ต่อสู้นะครับในการแข่งขันซีเกมก็พยายามรออยู่ว่าเฮ้ยไทยจะประกาศรายชื่อเมื่อไหร่นะครับเมื่อล่าสุดเนี่ยพอมีการลงระบบก็มีการรายงานข่าวไปทั่วทั้งอาเซียนเลยทีเดียวก็ต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในรายชื่อที่ทางด้านของเวียดนามเนี่ยขึ้นแฮชแท็กเลยว่าเจ้าภาพประเทศไทยประกาศ 14 รายชื่อนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงมาแล้ว โดยครั้งนี้สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือการมีตำแหน่งบีหลังเพียงคนเดียวก็คือบีควีนบีมพิมพิชยากกกลัมซึ่งแน่นอนนะครับคอมเมนต์เนี่ยเรียกได้ว่าระอุเลยทีเดียวนะเวียดนามเนี่ยหวังสุดๆที่จะกระชากเหรียญทองให้ได้นะครับแต่ว่าคอมเมนต์ของแฟนๆเวียดนามเองพอได้เห็นรายชื่อแบบนี้แล้วเนี่ยก็มีการพูดถึงประเด็นเรื่องของความยืดหยุ่นของนักกีฬาไทยนะครับ คอมเมนต์แรกว่าทีมไทยเนี่ยหัวเสาก็ตีได้บีหลังก็ตีได้ ส่วนบีหลังเนี่ยได้หมดเลยนะถือว่ายืดหยุ่นได้ดีเลยนะครับหรืออีกคอมเมนต์บอกว่าแค่บีหลังคนเดียวควีนบีมเนี่ย ก็ทำเอาใจหายไม่ทั่วท้องแล้วนะครับหรืออีกคอมเมนต์ก็บอกว่าพิมพิชยาเนี่ยยืนคนเดียวในตำแหน่งบีหลังก็สามารถที่จะคว้าแชมป์เหรียญทองได้แบบสบายๆนะครับ หรือประเด็นเรื่องของออมสินสนิสารัตนวิสูตรนะครับที่โอเวียดนามรู้จักอยู่แล้วนะออมสินนี่ก็มีการถามมาเยอะว่าหูสนิสานี่สุดยอดเลยทีเดียวและยังคงเป็นขุมกำลังหลักของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยนะครับแล้วก็พูดถึงการขาดหายไปของเมษาธนัญญาสุขสดนะครับเวียดนามบอกว่าถ้าธนัญญาอยู่นี่ถือว่าครบเครื่องเลยทีเดียว แต่ก็ยังมีประเด็นที่นะครับทางฝั่งของเวียดนามเองเนี่ยนะครับก็มีการนำทีมเวียดนามหน้ามาเปรียบแบบตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับกับทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยซึ่งก็ต้องบอกว่าเวียดนามไม่มีตู้เย็น เนี่ยนะครับความแข็งแกร่งแล้ว ก็ความอันตรายมันก็ลดน้อยไปเยอะแล้ว ผมเองเนี่ยก็เข้าไปส่องดู 14 รายชื่อของสาวเวียดนามแล้วเนี่ยก็แน่นอนนะครับหัวเสาก็นำทัพโดยโฟเจิงที่ทันทวีนะครับแล้วก็ยังมีวีที่เกวียดรวมไปถึงเงียนที่อยู่เยนแล้วก็บุยที่แอนทานะครับขณะที่บีหลังนะครับก็มีดังทิกทันแล้วก็หว่างที่เวียงจินนะอันนี้คนไทยรู้จักคุ้นเคยนะเคยมาเล่นในประเทศไทยส่วนบอลเร็วเนี่ยก็มีเจิงที่บิ๊กทวี